นะครับนะ เพราะฉะนั้นแล้วที่ผมอธิบายไปนะครับ นะ คือการ ปรับนะครับปรับทัศนคตินะครับ ปรับความเข้าใจนะครับ ว่า คุณไม่สามารถที่ว่าจะมาก่อกวนแล้วก็จะมายึดนะครับมาฟ้องแล้วก็จะมายึดแบบนี้ไม่ได้นะครับ จะมายึดทรัพย์สินมรดกแบบนี้ไม่ได้นะครับ เพราะผมอยู่ทุกคนก็เห็นนะครับตามข้างถนนผมไม่ไปยุ่งไม่ไปวุ่นวายกับใครนะครับ นะ ที่กรุงเทพเอ่ยที่นี่เอ่ยนะครับ นะ ผมไปอยู่กรุงเทพ พอรถผมถูกยึด คุณจะมาให้พวกคนข้างถนน ที่เขาไม่มีบ้านจริงๆพวกเด็กวัดที่เขาไม่มีบ้านจริงๆมาฟ้องร้องมายึดทรัพย์สิน แล้วก็เอาพวกผมไปเป็นขอทานข้างถนนแบบนี้ไม่ได้นะครับนะ วัดทุกวัดที่ผมเข้าไปขอข้าวกินนะครับ ที่ผมเข้าไปขอความช่วยเหลือนั่นคือการปฏิบัติของประชาชนนะครับ นะที่มีบัตรประชาชนในประเทศ มันเป็นพื้นฐานของการเอาชีวิตรอดนะครับ เมื่อเกิดปัญหามีปัญหาทางบ้านและพยายามเคลียร์พยายาม ทำความเข้าใจกับหน่วยงานนะครับ ไม่ใช่ว่าพอผมเข้าไปปุ๊บแล้วไปมีลักษณะอาการพอไม่ให้ข้าวกินไม่ให้นู่นนี่กินไม่ให้น้ำกินแล้วผมมีลักษณะอาการคุณจะมาฟ้องร้องมายึดว่าผมนิสัยไม่ดี ไม่ได้นะครับ วัดเป็นพื้นที่ศาสนาที่ประชาชนนำข้าวนำอาหารนะครับไปถวายไปตักบาตร มันมีเหลือเฟือครับทุกวัดนะ แล้วเด็กวัดส่วนมากนะครับ เขาก็จะแบ่งไว้กิน ส่วนที่เหลือเขาก็จะให้คนข้างถนนที่เขามีปัญหาเข้าไปขอกินนะครับไม่ใช่เข้าไปขอปุ๊บแล้วไปไล่ตะเพิดเขา ไม่ยอมให้เขาไม่ยอมให้ข้าวให้น้ำเขาไม่ยอมให้เขาอาบน้ำทำความสะอาดร่างกาย ไม่ยอมให้เขาซักเสื้อผ้า จนเป็นคนสกปรกโสโครกตามข้างถนนนะครับ นะเนื้อตัวดำเสื้อผ้ามอมแมม จนมีสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีต่อ เมืองเมืองนั้นนะครับ ไปนอนข้างถนน จนมีลักษณะอาการเพราะว่าขอข้าวขอน้ำไม่ได้นะครับจากทางวัด นะครับนะ แล้วคุณก็จะไปแอบอ้างว่าทางบ้านบอกมาว่ามีสติไม่ดีแล้วคุณก็จะไปจับเขาแบบนั้นมันก็ไม่ได้นะครับนะ คุณต้องเปิดโอกาสให้เขาพิสูจน์ตัวเขานะครับ ให้เขาเข้าไปขอนะครับ นะ คุณจะมาลักษณะแบบ แต่งตัวมา ดูเหมือนคนเป็นคนไม่ดี อย่าไปให้มัน แบบนี้ไม่ได้ คุณต้องให้เขาพิสูจน์นะครับ ให้เขาอธิบายนะครับนะ คุณต้องช่วยเหลือเขานะครับ เพราะถ้าเกิดว่าคุณช่วยเหลือเขา ถ้าเขากลับมาดี เขามีหน้าที่การงาน เขามีเงิน เขาก็จะกลับไปทำบุญที่วัดของคุณเองนะครับ ถ้าคุณยิ่งไปทำเขา ไปจับเขา เขาไม่มี ชาวบ้านอื่นๆนะครับ ที่พวกคุณไปลงไลฟ์สดไปพูดกล่าวหาว่าเขาเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละ ทางบ้านมันถึงได้จับมันเข้าโรงพยาบาลจิตเวช อันนี้มันก็ไม่ถูกต้องนะครับนะ เพราะคุณไม่เปิดโอกาสให้เขาพิสูจน์ตัวเขาเองนะครับ อย่างพวกเด็กวัด นะครับ ที่กำพร้าพ่อกำพร้าแม่แล้วไม่ได้ไปอยู่ใน บ้านสงเคราะห์เด็กกำพร้า บางคน ถูกนำมาฝาก ถูกญาติพี่น้องนำมาฝากไว้ที่วัด เพราะว่ามันจะดีกว่าการที่ถูกนำไปไว้ในบ้านสถานเด็กกำพร้า นะครับ คุณก็ต้องบอกต้องสอนเขา คุณก็ต้องให้เขา บางคนอาจจะมีอาการทางจิตประสาทไม่ดี เพราะว่า เขาสูญเสีย นะครับ เขาสูญเสียพ่อแม่ไป เขาสูญเสีย สิ่งที่เขาควรจะมีไป มันก็เลย คุณจะไปบีบบังคับไม่ให้เขามี ไม่บอกไม่สอนเขา ไม่ให้เขาแบบนี้ หรือถ้าเกิดว่าเขามีลักษณะเกเรอยู่วัดมีลักษณะเกเร คุณก็ต้องควบคุมเขานะครับ ไม่ใช่เป็นกลุ่มคนอย่างพวกผมนะครับ กลุ่มคนอย่างพวกผมเนี่ยผมกลับมาเนี่ย ผมมีบ้าน พวกคุณติดตามมาดู คุณก็เห็นอยู่ว่าผมมีบ้านนะครับ ผมก็อยู่แต่ในบ้านนะครับ ผมก็พยายามถ่ายวิดีโอเพื่อที่แบบ อธิบายปรับทัศนคตินะครับ กับประชาชน นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่เปิดโอกาสให้ผมปรับทัศนคติเลยนะครับ แล้วคุณมาโจมตีผมในสื่อ คุณไม่เข้ามาดู คุณไม่กดไลค์ไม่กดแชร์ คุณไม่เข้ามาดู คุณไป แชทกลุ่มลับ ว่าอย่าไปดูมัน เดี๋ยวมันมีโอกาส เดี๋ยวเอาตัวมันเข้าโรงพยาบาลจิตเวชไม่ได้ แบบนี้มันก็ไม่ถูก มันถือว่าคุณไม่เปิดโอกาสนะครับ แล้วคุณพยายามกักขังหน่วงเหนี่ยวเขานะครับนะ คุณไปร่วมมือกับเขานะครับ นะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ นี่คือการปรับทัศนคตินะครับ นะก็เห็นแล้วนะครับใบหน้าของผม ไม่ใช่ว่าคุณติดตามมาคุณมาขับรถก่อกวนคุณมากวนนะครับ มาประชุมกันในหมู่บ้านประชุมกับผู้ใหญ่บ้านคณะผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็มาวางแผนเพื่อที่จะเอาตัวผมเข้าโรงพยาบาลจิตเวชนะแบบนี้ก็ไม่ถูกนะครับนะ คุณจะมาแอบอ้างว่าลงไปก็ไปก่อกวนเขาที่กรุงเทพ ถ้าเกิดพี่น้องประชาชนไม่แกล้งไม่ก่อกวนไม่มาข่มขู่ไม่มาขับรถเสียงดังข่มขู่ไม่มานี่ไม่มีลักษณะนิสัยแบบนั้นนะครับนะ นะครับ นะ <coughs> โอ้ยเสียงแหบนะครับ <laughs> อยู่ๆก็เสียงแหบนะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับนะ แล้วไอ้พวกสะกดจิตบำบัดนะครับ พวกสะกดจิตบำบัด พวกนี้จะเป็นกลุ่มพวกที่อันตรายมาก มันไม่สามารถไปสะกดจิตบำบัดใครได้นะครับนะ ผมบอกไว้ก่อนการรักษาผู้ป่วยนะครับ ซึ่งเขาไม่ใช่ผู้ป่วยอาจจะเป็นลักษณะแบบผม และเขาพยายามหาข้อมูล หาหลักฐานเพื่อทำการอธิบายปรับทัศนคติกับประชาชนพี่น้องประชาชนนะครับ นะ ผมบอกเลยนะครับว่าการสะกดจิตนี่อันตรายมากนะครับ เพราะมันจะทำให้คนที่ถูกสะกดจิตเนี่ยกลายเป็นหุ่นยนต์นะครับ จะกลายเป็นเหมือนคนที่แบบ ทำอะไรแล้วคนไปข่มขู่ ถ้าเขาไม่ทำเขาก็ข่มขู่ให้ทำพอไปทำปุ๊บนะครับ มันก็จะกลายเป็นการไปบีบบังคับให้เขาไปกระทำนะครับ เขาก็จะเหมือนกับหุ่นยนต์นะครับ ที่คุณสร้างโปรแกรมมา คุณต้องทำแบบนี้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  และนั่นคือการละเมิดสิทธิ์เขานะครับ ถ้าคุณไปสะกดจิตแบบนั้นนะครับ นะการสะกดจิตมันไม่ใช่แต่พวกหมอสะกดจิตเป็นอย่างเดียวชาวบ้านธรรมดาที่เขารู้พวกวิชานี้นะครับ หรือเคยดูเกี่ยวกับพวกรายการสะกดจิต รายการมายากลสะกดจิตพวกนี้ เขารู้วิธีนะครับ แล้วคุณมาทำคุณมาพยายามนะครับ มาสะกดจิต มันเป็นช่องทางไปเปิดโอกาสให้กับพวกเขา ซึ่ง มันเป็นช่องทางไปเปิดโอกาสให้พวกเขากระทำความผิด ไปเปิดโอกาสให้พวกมิจฉาชีพมาหลอกลวงเอาทรัพย์สินเงินทองกับพ่อแม่ผมอีกนะครับนะ ผมบอกไว้ให้ นะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ การสะกดจิตบำบัดนะครับ ผมบอกเลยว่า ไม่สามารถรักษาผู้ป่วยจิตเวชหรือผู้ป่วยที่ถูกบีบบังคับนำไปทำการบำบัดรักษาหยุดเหล้าหยุดยาเสพติด ไม่สามารถที่จะบำบัดรักษาได้ ยาจิตเวชก็เหมือนกันนะครับนะ สิ่งที่จะรักษาเขาได้คือ ทำความเข้าใจพูดคุยกับเขาให้เขาหยุด ถ้าเขาไม่หยุด นั่นคือจะต้องใช้กฎหมาย ถ้าเขายังไป กินเหล้าหัวปักหัวปั๊มเมาเช้าเมาเย็นไม่ยอมไปทำงาน อันนั้นคุณต้องจับเขานะครับ คุณต้องใช้กฎหมายจับเขานะครับ เขาเสพยาไม่หยุด นะครับ ไม่ยอมปรับเปลี่ยนนิสัยไม่ยอมแก้ไข อันนั้นคือคุณต้องจับเขานะครับ ใช้กฎหมายจับเขาเอาเขาเข้าไปกักขังนะครับ ในเรือนจำ ให้มันเป็นกระบวน